ทำความรู้จักราชินีคริปโต ผู้โกงเงินชาวจีนมากกว่าแสนราย มูลค่าความเสียหายหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ และหลบหนีนานหลายปี ก่อนลงเอยนอนคุกที่กรุงลอนดอน เธอคนนี้มีชื่อว่าเฉียนจื้อหมินวัย สี่สิบเจ็ด ปี ถูกตำรวจอังกฤษจับกุมตัวได้เมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ ในเมืองยอร์ก สหราชอาณาจักร เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถยึดบิตคอยน์เธอได้กว่า หกหมื่นหนึ่งพัน บิตคอยน์ มูลค่าราว หกพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท เรียกได้ว่าเป็นการยึดทรัพย์เงินดิจิทัลครั้งใหญ่สุดของโลก เฉียนกลายเป็นที่รู้จักขึ้นมาหลังฉ้อโกงเงินชาวจีนวัยเกษียณกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ราย ในช่วงระหว่างปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด เธอก่อตั้งบริษัทหลานเทียนเก๋อรุ่ย อ้างว่าเป็นธุรกิจขุดเหมืองบิตคอยน์และสร้างเทคโนโลยีใหม่ แต่ความเป็นจริงมันคือธุรกิจแชร์ลูกโซ่ โดยเอาเงินนักลงทุนใหม่จ่ายให้นักลงทุนเก่า เมื่อทางการจีนเริ่มดำเนินการสอบสวน เธอก็หลบหนีออกจากประเทศจีนเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด พร้อมเชิดเงินมหาศาลไปด้วย ก่อนจะถูกจับกุมตัวได้ที่สหราชอาณาจักรหลังหลบหนียาวนานถึง เจ็ด ปี ทางการสหราชอาณาจักรเปิดเผยว่าเฉียนใช้พาสปอร์ตปลอมในการเดินทางเข้าประเทศและเช่าบ้านหรูเดือนละ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท ในย่านแฮมสเตดกรุงลอนดอน โดยแจ้งว่าตัวเองเป็นเศรษฐีเก่าที่ได้รับมรดกจำนวนมาก ก่อนถูกจับกุมเธอก็ยังใช้ชีวิตหรูหราใช้เงินไปกับการท่องเที่ยวและช้อปปิ้งด้วย โดยเธอได้ว่าจ้างอดีตพนักงานร้านอาหารมาเป็นผู้ช่วยส่วนตัว เพื่อช่วยเปลี่ยนเงินคริปโตให้เป็นเงินสดหรือทรัพย์สินส่วนตัว สำนักงานอัยการสูงสุดแห่งสหราชอาณาจักรพบว่าเงินที่เธอหลอกมาจากเหยื่อมีมูลค่ารวมกันทั้งหมด ห้าพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน ล้านบาท เหยื่อหลายคนหวังว่าพวกเขาจะได้รับเงินคืนจากทางการอังกฤษ แต่มันก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ยากมากถึงความเป็นเจ้าของของเงินเหล่านี้ เนื่องจากเหยื่อหลายรายโอนเงินผ่านคนกลางหลายคน ไม่ได้โอนเข้าบริษัทเฉียนโดยตรง ซึ่งถ้าหากเหยื่อไม่สามารถกล่าวอ้างหรือพิสูจน์ความเป็นเจ้าของได้ เงินที่เหลือทั้งหมดก็อาจตกเป็นของรัฐบาลอังกฤษ แต่รัฐบาลอังกฤษก็เพิ่งปรับปรุงกฎหมายใหม่เพื่อเอื้อให้เจ้าหน้าที่สามารถยึดและกู้คืนเงินสกุลดิจิทัลที่เชื่อมโยงกับการก่ออาชญากรรมได้ง่ายขึ้น และเพื่อให้เหยื่อก็สามารถขอคืนเงินได้ง่ายขึ้นด้วย ทั้งนี้เฉียนถูกจับกุมในข้อหาฟอกเงินและครอบครองสกุลเงินดิจิทัลที่ได้มาอย่างผิดกฎหมาย โดยศาลอังกฤษตัดสินจำคุกเธอทั้งหมด สิบเอ็ด ปี แปด เดือนสำหรับข้อหาการฟอกเงิน ทนายของเฉียนเปิดเผยว่าเธอหวังว่าการสารภาพผิดของเธอจะช่วยให้เหยื่อได้รับเงินคืนบ้าง